ผมใช้เทคนิคนี้ในการสร้างผลลัพธ์ทุกวันเพื่อนๆ 3 2 1 และ win นะครับ win นะครับ โอ้โห สวยงามนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการใช้สคริปต์ Thunder ร่วมกับ EMA 25 นะครับเพื่อนๆสำหรับคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใน IQ Option นะครับ ก็จะเจอกราฟที่เป็นกราฟเส้นแบบนี้นะครับ เราไปตั้งค่าแท่งเทียนก่อนนะ เราตั้งค่าแท่งเทียนเป็น 1 นาทีครับเพื่อนๆนะมาที่มุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับ ตรง chart type นะแล้วก็เลือก Candle นะครับ เลือก Candle เสร็จปุ๊บนะครับ เราจะเลือกเป็น 1 นาที มุมซ้ายล่างแท็บที่ 2 จากข้างบนนะครับ เราเลือก 1 นาทีนะครับตรงนี้เมื่อก่อนมันจะถูกติ๊กไว้เราเอาติ๊กออกนะครับ แล้วก็เลือก 1 นาที เราก็จะได้แท่งเทียน 1 นาทีแล้ว เราจะใช้ Thunder ในการวิเคราะห์นะครับเพื่อนๆ เปิด Thunder ขึ้นมานะครับเพื่อนๆสามารถรับ Thunder ได้นะครับ ด้วยการทักข้อความหรือปัดไปที่โปรไฟล์นะครับ เพื่อตาม bio ได้เลยนะครับนะ Thunder มีลูกศรชี้ขึ้นนะครับ มีโอกาสขึ้นใน 3 แท่งลูกศรชี้ลง มีโอกาสลงใน 3 แท่งนะครับลูกศรชี้ขึ้นนะครับ 3 แท่งขึ้น ลงแท่งที่2นะครับเป็นลูกศรชี้ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับอ่ะนะครับเราจะใช้ indicator 1ตัวในการวิเคราะห์นะครับนั่นก็คือ EMA 25 นะครับมาตั้งค่า EMA 25 ก่อน มาที่มุมซ้ายล่างนะครับ ตรงนี้นะ indicator นะครับมาที่ moving average แล้วก็มาที่ moving average อีกครั้งหนึ่งนะครับตั้งค่าตรงนี้เป็น 25เพื่อนตรงนี้ type เป็น EMA นะครับสีให้เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็เส้นหนาสุดนะ สีกับเส้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถตั้งค่าได้เลยเพราะว่าไม่มีผลกับกราฟนะครับแล้วกด apply apply เสร็จปุ๊บเราก็จะได้เส้น EMA 25 ที่มีหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่คือเส้น EMA 25 นะ เส้น EMA 25 นี่บอกอะไร โดยปกติทั่วไปที่มันยังไม่ได้ใช้กับ Thunder นะครับ ถ้าแท่งเทียนอยู่ใต้เส้น EMA 25น่ะจะเป็นเทรนขาลง ถ้าอยู่เหนือเส้น EMA 25 จะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับจะใช้งานร่วมกับ Thunder ยังไงเนี่ยมาดูนะครับ Thunder ชี้ขึ้นนะครับ แท่งเทียนปิดเหนือเส้น EMA 25 นะ แท่งต่อไปมีโอกาสขึ้น ถ้ามันไม่ขึ้น มันก็จะขึ้นภายใน 3 แท่งนะครับ อันนี้คือ Thunder ชี้ขึ้นนะครับ แท่งสีแดงเนี่ย มันจะเปิดข้างบนปิดข้างล่างนะครับ มันปิดข้างล่าง แต่ว่ามันก็ปิดเหนือเส้น EMA 25 อยู่ดีเห็นไหมมันชนะแท่งที่ 3 Thunder ชี้ลง แท่งเทียนปิดใต้เส้น EMA 25 นะครับ มันก็ชนะแท่ง 3 เหมือนกัน อันนี้ Thunder ชี้ขึ้น แท่งเทียนปิดเหนือเส้น EMA 25 แท่งสีเขียวเนี่ย แท่งเทียนจะเปิดข้างล่าง ปิดข้างบนนะครับมันปิดเหนือเส้น EMA 25 มันก็ชนะแท่ง 3 เหมือนกัน อันนี้ไม่พูดถึงเพราะว่าถ้า Thunder ชี้ลงมันแท่งเทียนต้องปิดใต้เส้น EMA 25 แบบนี้นะครับ ถึงจะเข้าเงื่อนไขแล้วถึงจะทำตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของจริงเป็นยังไง ใส่พอหอมปากหอมคอนะครับ ให้ดูว่าจะชนะยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับก็ดูหลายคู่นะครับที่มีความสัมพันธ์กันนะครับ เราก็จะดูหลายคู่ Thunder สามารถใช้กับทุกคู่ได้เลยนะครับรอยเข้าเงื่อนไขนะครับ Thunder ชี้ลงนะครับ แท่งเทียนปิดใต้เส้น EMA 25 นะครับ แท่งต่อไปมีโอกาสลงนะครับ นี่คือเข้าเงื่อนไขนะครับ Thunder ชี้ลงนะครับ แท่งเทียนสีแดงเนี่ยเปิดข้างบนปิดข้างล่างนะปิดตรงนี้นะครับแล้วปิดใต้เส้น EMA 25 นะครับ แท่งต่อไปมีโอกาสลงนะลองดูกันว่าจะสำเร็จหรือเปล่าลงมาลูกเหลือ15 วินาทีนั่นแหละสวยงามลูกลงมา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  3 2 1 และ win นะครับ โอ้โห สวยงามนะครับ นี่คือ Thunder นะครับทวนอีกทีหนึ่งนะครับ Thunder ชี้ลงนะครับ แท่งเทียนปิดใต้เส้น EMA 25 นะ แท่งต่อไปมีโอกาสลงนะครับเดี๋ยวมาดูอีกสักแท่งหนึ่งแล้วครับนี่มาพอดีแท่งนี้นะครับ Thunder ชี้ลงนะครับ แท่งเทียนปิดใต้เส้น EMA 25 นะ แท่งต่อไปมีโอกาสลงนะครับ เราเข้าไปแล้วนะ เราเข้าได้กลางแท่งได้ราคาดีนะ แต่มันดีดขึ้นไปนะเพื่อนนะ เดี๋ยวมาดูว่าจะรอดหรือเปล่ารอดสีรอดสีรอดลงมาลูกลงมาลงมาลงมาก่อนไม่ลงใช่ไหมไม่ลงเราก็จัดต่อเลยนะครับ Thunder หายแต่เราเข้าไม้2นะ อันนี้คือ Thunder ชี้ลงนะครับ แท่งเทียนปิดใต้เส้น EMA 25 นะ แท่งสีเขียวเนี่ย แท่งเทียนเปิดข้างล่างปิดข้างบนนะครับ แต่ว่ามันก็ยังปิดใต้เส้น EMA 25 อยู่ดีนะครับ เราเข้าไม้แรกจริงๆแล้วไม้แรกเนี่ยมันคือไม้ที่ 2 ของแท่งนี้นะเมื่อกี้เนี่ย Thunder มาแล้ว Thunder มันหายไปลงมาก่อนลูกลงมาก่อนสักหนึ่งไม้นะครับอีกสักหนึ่งไม้นะ10 วินาทีนะครับโอ้โหหวาดเสียวเฮ้ย3 2 1 และ win นะครับโอ้โหสวยงามนะครับอ่ะนะครับรอบนี้เราได้ 2 ไม้นะครับ นี่คือ Thunder นะครับใช้งานร่วมกับ EMA 25 นะครับใครอยากได้ Thunder ไปใช้แบบฟรีๆนะครับ ตอนนี้ก็สามารถทักข้อความมาได้นะครับ หรือพิมพ์สนใจไว้นะครับ หรือปัดไปที่โปรไฟล์ได้เลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ